ตอนที่ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า แม่นยำเหมือนผ่าตัด หานเซินใช้เวลาสังเกตอยู่นานแต่ในที่สุดเขาก็บินเข้าไปข้างหน้าเพื่อโจมตีแมลงตัวนั้น ในตอนที่เขาเข้าไปใกล้พวกมันเขาจู่ๆเขาก็หายตัวไป และในตอนที่เขาปรากฏตัวอีกครั้ง เขาก็อยู่เหนือเปลือกของเจ้าแมลงเรียบร้อยแล้ว ก็อดวอเตอร์ เอ็กควีสิบแปลกใจที่เห็นแบบนั้น เธอคุ้นเคยกับวิชาการเทเลพอร์ตที่หานเซินใช้เป็นอย่างดี ถึงแม้เขาจะเทเลพอร์ตในระยะสั้นๆ มันก็ถือเป็นอะไรที่น่าประทับใจแล้ว เมื่อคำนึงถึงเรื่องที่เธอเพิ่งจะมอบก็อดวอเตอร์ให้ไปกับเขาได้ไม่นาน ถ้าหานเซินเชี่ยวชาญถึงขั้นนี้ในเวลาอันสั้น พรสวรรค์ของเขาก็เป็นอะไรที่สุดยอดอย่างเหลือเชื่อ นี่เขามีพรสวรรค์ระดับสิบเอ็ดเปลือกจริงๆอย่างนั้นเหรอ เอ็กควีสิบอดไม่ได้ที่จะสงสัย ในร่างกายของหานเซินเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ ถ้าผลทดสอบของ God Spirit Touch เป็นของจริง มันก็เป็นอะไรที่วิเศษมากๆ หานเซิน teleport ไปด้านหลังของด้วงดารา หลังจากนั้นเขาก็ใช้นิ้วชี้จิ้มลงไปที่สมองของมัน มันมีเสียงดังขึ้นมาเล็กน้อยราวกับเสียงเหล็กแทงถูกกระดูก หลังจากนั้นหานเซินก็ดึงนิ้วกลับมา ด้วงดาราไม่ได้ดิ้นรนแม้แต่นิดเดียว หลังจากที่ถูกโจมตีมันเพียงแค่สั่นไหวเล็กน้อยก่อนที่พลังชีวิตจะค่อยๆอ่อนลงไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่นานพลังชีวิตของมันก็ดับลงไป ด้วงดารายังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม มันนอนนิ่งอยู่บนกิ่งของต้นไม้ แต่ถ้ามาดูใกล้ๆจะเห็นรูขนาดเล็กที่เจาะเข้าไปในสมองของเจ้าแมลง ซีโนเจเนอิกด้วงดาราระดับราชันถูกฆ่า ยีนซีโนเจเนอิกถูกค้นพบ เสียงประกาศดังขึ้นในหัวของหานเซิน เป็นความสามารถในการสังเกตที่ยอดเยี่ยม นั่นเป็นความสามารถที่สำคัญมากๆ แถมร่างกายของเขายังวิวัฒนาการได้เป็นอย่างดี เอ็กวีสิบ ข้าคิดว่าตัวใหม่ของเจ้านั้นไม่เลวเลย ชายแก่พูดเขามองไปที่หานเซินด้วยความชื่นชม การโจมตีของหานเซินเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่ผู้อาวุโสรู้สึกชื่นชมมากที่สุดคือเรื่องที่หานเซินใช้เวลาเพื่อสังเกตด้วงดาราก่อนจะลงมือ เขาไม่ใช่คนบ้าบิ่นที่จะปล่อยให้ร่างกายทำงานไวกว่าหัวสมอง ความบ้าบิ่นนั้นไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไป ถ้านักสู้คนหนึ่งต่อสู้กับศัตรูในระดับเดียวกัน การต่อสู้มักจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับทั้งสองฝ่าย ในสถานการณ์แบบนั้นการตอบสนองด้วยร่างกายแทนสมองจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์ที่สุด แต่การจะกำจัดแมลงพวกนั้นไม่จำเป็นต้องใช้การตอบสนองที่ฉับพลัน หานเซินไม่เคยรู้เกี่ยวกับด้วงดารามาก่อน เขาใช้เวลาสัก เขาใช้เวลาสังเกตพวกมันอยู่สักพักก่อนที่จะฆ่ามัน ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว เขาสามารถตัดเส้นประสาทของด้วงดาราได้สำเร็จ เจ้าแมลงนั้นไม่สามารถตอบสนองอะไรได้ก่อนที่มันจะถูกฆ่าตาย ความเสียหายต่อต้นไม้ดารานั้นถูกจำกัดให้อยู่ในระดับต่ำที่สุด นั่นเป็นเหตุผลที่ชายแก่รู้สึกชื่นชมหานเซิน หลี่วี่เจิ้นรู้เกี่ยวกับด้วงดาราตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มการทดสอบ แต่ถึงอย่างนั้นวิธีการโจมตีของเขาก็ยังเป็นอะไรที่หยาบกระด้าง เขาไม่ได้สร้างความเสียหายกับต้นไม้ดารานัก แต่มันเทียบกับหานเซินไม่ได้เลย เขาทิ้งความเสียหายเอาไว้มากกว่า หานเซินจู่โจมด้วงดาราตัวอื่นต่อ เขาเทเลพอร์ตไปพร้อมกับวิชามีดใต้นภา มีดเส้นไหมที่เขาควบคุมเป็นอะไรที่แม่นยำ มีดเส้นไหมที่เขาควบคุมเป็นอะไรที่แม่นยำราวกับมีดผ่าตัด การโจมตีจะเจาะผ่านเปลือกของด้วงและตัดเส้นประสาทของพวกมัน ภายใต้การโจมตีที่แม่นยำแบบนั้น ด้วงดาราไม่มีแม้แต่โอกาสจะตอบโต้ ด้วงดาราตายไปตามๆกัน ภายใต้การโจมตีของหานเซิน หานเซินเป็นเหมือนกับศัลยแพทย์ฝีมือดี ทุกการโจมตีของเขานั้นแม่นยำ ไม่มีพลาดเป้า เขาสามารถฆ่าด้วงดาราหนึ่งร้อยตัวโดยไม่มีพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ชายแก่รู้สึกแปลกใจ ดวงตาของ เอ็กซ์ วี สิบ จับจ้องไปที่กระจก แต่จิตใจของเธอนั้นเชื่อมต่อกับจิตใจของหานเซิน มันเหมือนกับว่าเธอเป็นหานเซินที่เป็นคนฆ่าด้วงดารานั้น นั่นคือผลประโยชน์ของการมีตัวใหม่ เธอสามารถรู้สึกแบบเดียวกับที่ตัวใหม่ของเธอรู้สึก ด้วยการทำแบบนั้นเธอก็จะได้เรียนรู้และประสบการณ์บางสิ่งที่เธอไม่คุ้นเคย ในขณะที่หานเซินพัฒนาจากระดับราชันไปสู่ระดับเทพเจ้า เอ็กซ์ วี สิบ ก็จะไม่ได้วิวัฒนาการไปพร้อมกับเขา แต่ทว่าเธอจะสัมผัสได้ถึงกระบวนการการวิวัฒนาการของเขา ราวกับว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเอง ดังนั้นในตอนที่เธอวิวัฒนาการ เธอก็จะมีประสบการณ์ล่วงหน้า เอ็กซ์ วี สิบ สามารถฆ่าด้วงดาราระดับราชันได้อย่างง่ายดาย แต่ความจริงแล้วที่หานเซินฆ่าด้วงดาราจำนวนมากโดยไม่พลาดเลยสักครั้งเดียวนั้น เอ็กซ์ วี สิบ ไม่สามารถทำแบบเดียวกันนั้นได้ เอ็กซ์ วี สิบ สัมผัสได้ถึงสิ่งที่อยู่ในหัวของหานเซิน และนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เธอตกตะลึงมากที่สุด การโจมตีด้วยนิ้วมือของหานเซินเป็นอะไรที่ดูเรียบง่าย แต่ก่อนที่เขาจะทำการโจมตีเขาจะใช้ความสามารถในการพยากรณ์ เขาจะคาดคำนวณทุกอย่างที่เกิดขึ้นขณะที่ทำการโจมตีออกไป แม้การโจมตีโดยตรงนั้นจะส่งผลได้หลายอย่างขึ้นอยู่กับความเร็วและพลังที่ใช้ ถ้า เอ็กซ์ วี สิบ ไม่ได้รู้ถึงสิ่งที่หานเซินกำลังคิด เธอก็คงจะไม่ได้คาดคิดว่ามันมีการคำนวณที่ซับซ้อนหลายอย่างเกิดขึ้นในจิตใจของเขา พรสวรรค์ของเขาน่ากลัวจริงๆ มันเป็นสิ่งที่ยากจะพบเห็น แม้แต่ในหมู่ของพวกเราที่มี Very High Sense ก็ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ อารมณ์ของ เอ็กซ์ วี สิบ เป็นอะไรที่ซับซ้อน ยิ่งเธอศึกษาเกี่ยวกับหานเซินมากเท่าไหร่ เธอก็เชื่อว่าเขาเป็นบุคคลที่น่ากลัวขึ้นเท่านั้น การได้สัมผัสจิตใจของหานเซินทำให้ เอ็กซ์ วี สิบ ได้เรียนรู้อะไรมากมาย แต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกซับซ้อนยิ่งขึ้นกว่าเดิม เธอมองไปที่หานเซิน เผ่าเวลี่ไฮนั้นค่อนข้างจะหลงตัวเอง แต่ความรู้สึกก็จะแรงขึ้น เรื่อยๆ ในตอนที่พวกเขาปฏิบัติกับตัวใหม่ของตัวเอง คนที่เป็นเจ้านายมักจะทำตัวสูงส่ง แต่ในตอนนี้เอ็กควีซิตไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยสักนิดเดียว ยิ่งเธอเรียนรู้เกี่ยวกับหานเซินมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งคิดว่าหานเซินน่ากลัวยิ่งกว่าเธอมากเท่านั้น ซีโนเจนิอิกด้วงดารา ระดับราชันถูกฆ่า ยีนซีโนเจนิอิกถูกค้นพบ คุณได้รับวิญญาณอสูรด้วงดารา หลังจากที่หานเซินฆ่าด้วงดาราตัวที่หนึ่งร้อย เขาก็ได้รับวิญญาณอสูรมาหนึ่งดวง เขามองเข้าไปในจิตใจและสังเกตเห็นว่าวิญญาณอสูรของด้วงดารานั้นเป็นประเภทชุดเกราะ ซึ่งหานเซินไม่ได้ประหลาดใจอะไร เขาคาดเดาเอาไว้แล้วว่าด้วงดาราจะมอบวิญญาณอสูรประเภทชุดเกราะ วิญญาณอสูรชุดเกราะนั้นไม่เลว ในตอนที่เราจะสร้างกองทัพของมนุษยชาติ วิญญาณอสูรแบบนี้จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆ หานเซินคิดเกี่ยวกับกองทัพมนุษย์ในชุดเกราะวิญญาณอสูร มันเป็นภาพที่เขย่าขวัญ มันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ ถ้าเราได้วิญญาณอสูรของด้วงดาราระดับเทพเจ้ามา หานเซินคิดกับตัวเอง แน่นอนว่าหานเซินแค่คิดไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้คิดว่าจะต่อสู้กับด้วงระดับเทพเจ้าจริงๆ เพราะชายแก่บอกว่าไม่สามารถใช้สมบัติจีโน่ ซึ่งเขายังไม่มีพลังเพียงพอที่จะฆ่าซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้าด้วยตัวเอง หานเซินบินไปรอบๆต้นไม้และค้นหาด้วงดาราเพิ่มอีก แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหึงดังขึ้นมาในหู เสียงนั้นดูเหมือนจะดังมาจากด้านบน หานเซินเงยหน้าขึ้นไปและเห็นกลุ่มด้วงดารากำลังบินลงมาจากท้องฟ้า พวกมันกำลังลงมาที่ต้นไม้ดารา จะจ่าฝูงของด้วงดารานั้นมีร่างกายที่ดูเหมือนกับหยกน้ำแข็ง พลังชีวิตที่น่ากลัวนั้นทำให้รู้ว่ามันเป็นด้วงระดับเทพเจ้า
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Super God ยีนยีนเทพเจ้านะครับ ตอนล่าสุดมันอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยว รอให้ตอนใหม่มาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนได้ฟังอย่างรวดเร็วทันใดเลยนะครับผมโอเคครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวก็จะลงนิยายเรื่องใหม่นะครับ คือนิยายเรื่องเท่าแก่ขั้นเทพนะครับผมเป็นนิยายแบบคล้ายๆประมาณนี้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันเป็นเน้นไปที่การขายของของพระเอกนะครับ ซึ่งของที่มันขายอ่ะจะเป็นของไอเทมที่แบบสุดโหดมากๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับ ผมอ่านไว้เมื่อคืนผมอ่านไปสิบตอนนะครับ ทุกคนเพราะมันสนุกจริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเรามาลองฟังกันดูนะครับ ทุกคนว่ามันสนุกแค่ไหนนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณการสนับสนุนและการโดเนทของทุกคนด้วยนะครับ ผมที่ สนับสนุนช่องฟังนิยายวายทีนะครับ ทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ